พี่โจอี้ สิ่งเดียวเลยที่ตอนนี้ทุกคนอยากจะรู้จากพี่มาก เพราะว่าสุดท้ายตอนที่ต้องเลือกบนเวทีตอนนั้นเนี่ยรู้สึก ขนาดไหนครับในการต้องเลือก2คนกลับบ้านเมื่อสักครู่นี้
มันรู้สึกยากมาตั้งแต่รอบแรกๆแล้วก็คือหลังจากรอบ blind เนี่ยมันก็ยากมาโดยตลอดตั้งแต่ battle นะครับจริงๆมันก็คือเลือกจาก15คนที่เราชอบมากๆก็ยากมาโดยตลอด
ครับ แต่พอยิ่งลึกยิ่งลึกยิ่งผูกพันมากขึ้น
ยิ่งลึกยิ่งลึกยิ่งทำงานกันเยอะๆมากๆยิ่งขึ้นก็ยิ่งแบบว่ารู้สึก นอกเหนือจากความผูกพันมันคือความที่เราเห็นเขาทุ่มเทอะ
ในรอบต่อๆไปในทีมของโจอี้ตอนนี้มี4คน
ครับ
มหาชนเลือก2คน
ครับผม
พี่โจอี้เลือก2คน
ครับผม
บอกภาพรวมต่อไปให้เราได้ฟังคร่าวๆได้ไหมครับว่าเราจะได้เจออะไรอีกบ้างในทีมของโจอี้บอย
จริงๆแล้วอย่างรอบนี้ที่เราได้ทำโชว์ไลฟ์จริงๆจังๆนะครับ นอกจาก blind ที่น้องคิดมาเองหรือ battle ที่จะต้องหาเพลงที่มันกลางที่สุดแล้วก็
ครับ
หาความถนัด ระหว่าง2คน3คนมันยากที่สุด
ครับ
จนมาถึงรอบนี้มันเหมือนกับเรามีโอกาสได้ทำโค้ชจริงๆจังๆมันเพิ่งเริ่มครับเดี๋ยวมันจะสนุกกว่านี้ครับ
พี่โจอี้จะเปลี่ยนไหมครับอย่างเช่นถ้าเกิดบางคนมาแนวนี้จะลองเปลี่ยนเขาดูไหมหรือว่าพี่โจอี้คิดว่า
สิ่
ยัง
งที่เปลี่ยนมันมีความเปลี่ยนแปลงแน่นอนแต่ว่ามันควรจะต้องเปลี่ยนแปลงไปในทางที่มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะครับบางคนอาจจะทำไปดีจนสุดแล้วว่าการดีไปกว่านี้เมื่อกี้ผมยังนั่งคิดอยู่ว่ากว่าคนเราจะแต่งเพลงดีๆได้สักหนึ่งเพลงให้มันฮิตเนี่ย
จริง
มันใช้เวลา2ปี3ปีสักเพลงหนึ่งนะครับ
ครับ
แต่นี่เราต้องทำทุกอาทิตย์ทุก2อาทิตย์ ก็ค่อนข้างจะหนักเหนื่อยทั้งเราเหนื่อยทั้งน้องแล้วก็เหนื่อยทั้งคนดูที่รอดูแล้วก็แต่พยายามเต็มที่ครับผม
มีใครกดดันพี่โจอี้ไหมครับในฐานะที่เป็นโค้ช
พี่คิมมาก่อนเลย นี่แกจะเอาอะไรมาออกต่อไป <laughs> ก็ได้แต่บัฟพี่คิมไปนะครับแบบนี่มันเพิ่งเริ่ม
ใช่
ยังไม่เอาจริงเลยเนี่ย
ทีมที่มาปะกับเราก็คือทีมของสแตม
ครับ
ประทับใจโชว์ไหนของสแตมมากที่สุดสำหรับวันนี้ครับ
ผมประทับใจน้องแม็กซ์มาก ประทับใจในเห็นว่าเขาเริ่มรู้จุดที่เขาถนัดแล้วเขาก็เริ่มฉายขึ้นมาฉายขึ้นมา
จริงวันนี้เรารู้สึกว่าน้องเขาร้องเบาๆแต่ว่าทำไมมันแบบ
นะ จริงจริงคือหลายๆคนอาจจะคิดว่าเขาแค่หล่อมันไม่ใช่นะและนี่มันการันตีจากหลายๆพวกเราแล้วก็เฮ้ยเขามีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็ แจ๋วอะแจ๋วน่ารักมาก
เพราะฉะนั้นต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
ใช่ครับผม
ว่าแม็กซ์จะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของทีมโจอี้บอยหรือเปล่าสุดท้ายครับพี่โจอี้ฝากหน่อยดีกว่าครับในส่วนของทีมพี่โจอี้ครับ
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรอดูนะครับติดตามน้องๆในทีมหลายๆคนนะครับก็หน้าที่ของโค้ชก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ
ตอนนี้เราอยู่กับสแตมอภิวัตนะครับตอนที่คุณเลือก
อ่า
แน่นอนอ่ะคือแบบพี่คิงกับน้องแม็กโล่งใจแล้วเพราะคนดูเป็นคนเลือกเหลือป๋อมเหลือแก้ว
ปุ้ยพลอย
คุณ ปุ้ยพลอยโอเค
จริงเป็น choice ที่ยากมากครับจริงคุณปุ้ยนี่ เขาเก่งมากนะครับวันนี้เขาเป็นไข้เลือดออกซึ่งหลายคนเห็นหน้าเขาไม่รู้นะ
เอาจริงๆจริงๆผมก็ไม่รู้ตอนแรก
เขาคือเมื่อคืนนี้เขาอยู่อย่างนี้นะ มา 5-6 วัน 7 วันนะครับแล้วก็เราลุ้นเขามากเลยเพราะว่าโชว์นี้เป็นโชว์ที่ผมตั้งใจที่จะให้มันแบบเจ๋งมากๆแล้วก็น่าเสียดายจริงๆที่
เพราะเป็นการ mix กันระหว่างความเป็นไทยแล้วก็สากล
ใช่แล้วมัน เรารู้สึกวันนี้ปุ้ยทำไทยถึงแต่ทำฝรั่งไม่ถึงซึ่งตอนซ้อมปุ้ยทำได้นะก็ค่อนข้างน่าเสียดายแต่ว่า เขาก็ทำได้ดีกว่าคน ป่วยเยอะมากครับก็นับถือหัวใจเขานะครับเป็นหัวใจของศิลปินจริงๆครับ
จริง ครับ
พลอยนี่ก็ผมชอบ สไตล์และดีไซน์เขาแล้ววันนี้เขาเลือกการร้องในแต่ละคำได้ดีแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ มีแสงสว่างออกมามากนักหรือว่า ไม่ได้เก่งในเรื่อง perform เท่าคนอื่นนะครับแต่ผมก็คิดว่าเขายังไปได้อีกนะครับ
ครับ โจอี้บอยพูดถึงทีมคุณละคุณต้องพูดถึงทีมโจอี้บอยบ้าง คุณรู้สึกว่าโชว์ในวันนี้ของทีมโจอี้บอยคุณชอบโชว์ไหนของเขามากที่สุด
ว้าว จริงชอบกีตาร์
สาวอีสานรอรัก
สาวอีสานก็พี่โจตีโจแตกมาก คิดว่า ล้ำมากและไม่เสียแรงที่เป็นรุ่นน้องเขา
นี
เก่งมากเลยครับ
่ คิดว่าเขาจะน่ากลัวสำหรับทีมคุณไหมครับ
น่ากลัวมากกีตาร์น่ากลัวมากนะครับ
ในบรรดาโค้ชทั้ง3คนที่เหลือรวมพี่โจอี้เข้าไปด้วยใครน่ากลัวสุดครับ
ได้ ผมว่าวันนี้พี่โจ
สำหรับลูกทีมคุณนะ
ปล่อยของออกมาเยอะ แล้วก็ น่ากลัวมากนะครับ แต่คนที่ผมกลัวที่สุดคือใครรู้ไหม
ใครนะ
น้องนนท์
โอ้ย จริง
คนที่ผมกลัวที่สุดคือน้องนนท์
ด้วยความเป็นเขานะ
ใช่ใช่ผมว่าประชาชนจะรักน้องนนท์ที่สุด
ห้ามพลาดนะครับสำหรับวันอาทิตย์นี้ทางช่อง 3 เวลาเดิมกับ The Voice เสียงจริงตัวจริงในสัปดาห์ที่ 3 ของรอบการแสดงสดครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นครับ www.thevoicethailand.com หลังจากที่จบรายการทางช่อง 3 เรียบร้อยแล้ว เรามี V Reporter Special Live ให้ชมกันต่อกับการสัมภาษณ์แบบเจาะลึกสุดๆนะครับกับผู้เข้าแข่งขันโค้ชและเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นั้น วันนี้ต้องขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับ Center Point Studio Thailand ครับ วันนี้เวลาของ V Reporter Presented by The Best Condominium เวลาหมดลงแล้วครับ ผมโจ V Reporter ลาไปก่อน สวัสดีครับ